อิทธิพลยันแจ้งจับปักหมุดคณะราษฎร 2563 ยึดกฎหมายโทษสูงสุดคุก 3 ปี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม แจ้งมอบหมายกรมศิลปากร แจ้งความดำเนินคดีปักหมุดคณะราษฎร 2563 ตามพรบโบราณสถานโทษสูงสุดคุก 3 ปี ชี้ทำให้เกิดความเสียหาย ส่วนหมุดตอนนี้ตำรวจเก็บไว้เป็นของกลาง เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 22 กันยายน ปี 2563 นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาล กรณีกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม จัดกิจกรรมปักหมุดคณะราษฎร 2563 ที่บริเวณท้องสนามหลวง เมื่อวันที่ 20 กันยายนว่า เรื่องนี้มอบหมายให้กรมศิลปากรแจ้งความดำเนินคดี เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าว ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานทุ่งพระเมรุตั้งแต่ปี 2520 กรณีที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความเสียหาย กฎหมายที่เราใช้คือ มาตรา 10 พรบโบราณสถาน พุทธศักราช 2504 มีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน 3 ปี เป็นการนำวัตถุอื่นที่ไม่เคยมีอยู่เดิม มาใส่เข้าไป เราแจ้งความตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ยืนยันเรื่องนี้ดำเนินการตามกฎหมาย รัฐบาลไม่ได้ให้นโยบายพิเศษอะไร และเราดำเนินการเช่นนี้กับทุกกรณี สาเหตุหมุดที่ถูกถอนออกไป ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เก็บไว้เป็นของกลางในคดี ผู้สื่อข่าวถามถึงกระแสในโลกออนไลน์ เปรียบเทียบการดำเนินการระหว่างเรื่องหมุดคณะราษฎร 2563 กับอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ หรืออนุสาวรีย์ปราบกบฏที่หายไปก่อนหน้านี้ ว่าเป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่ นายอิทธิพลตอบว่าไม่ใช่ เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามข้อเท็จจริง แต่ละห้วงเวลา เรื่องอนุสาวรีย์กรมศิลปากร แจ้งความไว้แล้วที่สน.บางเขน ยืนยันทุกกรณี กรมศิลปากรจะดำเนินการตามกฎหมาย และมีการรายงานความคืบหน้ามาถึงรัฐมนตรีมาโดยตลอด ซึ่งเรื่องอนุสาวรีย์ยังไม่มีการรายงานความคืบหน้าเข้ามา อย่างไรก็ตาม เมื่อถามถึงหมุดคณะราษฎร 2475 ที่ถูกถอนหายไปก่อนหน้านี้ นายอิทธิพลกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวตนไม่ทราบ ค่ะทางด้านอธิบดีกรมศิลปากรเข้าแจ้งความเอาผิดกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ปักหมุดคณะราษฎร โดยไม่รับอนุญาต ผิดพรบโบราณสถาน ระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เมื่อวันที่ 21 กันยายน ปี 2563 นายประทีป เพ็งตะโก อธิบดีกรมศิลปากรกล่าวว่าการเข้าแจ้งความกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมดังกล่าวถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามความรับผิดชอบในฐานะผู้ทำหน้าที่ดูแลพื้นที่โบราณสถานที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของชาติตามประกาศพรบโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพุทธศักราช 2504 เนื่องจากมีกลุ่มผู้ชุมนุมไปขุดเจาะลานคอนกรีตในพื้นที่สนามหลวงพร้อมนำหมุดคณะราษฎร 2563 ไปฝังไว้โดยไม่รับอนุญาตเป็นกฎหมายอาญาซึ่งมีความผิดตามมาตรา 10 ห้ามมิให้ผู้ใดซ่อมแซมแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือถอนต่อเติมทำลายเคลื่อนย้ายโบราณสถานหรือส่วนต่างๆของโบราณสถานหรือขุดค้นสิ่งใดๆหรือปลูกสร้างอาคารภายในบริเวณโบราณสถานเว้นแต่จะกระทำตามคำสั่งของอธิบดีหรือได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีและถ้าหนังสืออนุญาตนั้นกำหนดเงื่อนไขไว้ประการใดก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขนั้นด้วยโดยมีบทลงโทษตามมาตรา 35 ผู้ใดฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่อธิบดีกรมกำหนดไว้ในหนังสืออนุญาตตามมาตรา 10 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนายประทีปกล่าวอีกว่าส่วนประเด็นการบุกรุกพื้นที่สนามหลวงน่าจะเป็นประเด็นที่อยู่ในความดูแลของกรุงเทพมหานครแต่ได้มีการประสานงานกันในฐานะหน่วยงานเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ดูแลบริหารจัดการพื้นที่สนามหลวงซึ่งมีประกาศและระเบียบการใช้พื้นที่สนามหลวงที่ระบุไว้ชัดเจนว่าสามารถใช้พื้นที่เพื่อการใดบ้างซึ่งที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยมีกรณีบุคคลใดเข้าไปทำการในลักษณะดังกล่าวโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งหากจะมีการทำกิจกรรมหรือจัดงานใดๆจะต้องมีการขออนุญาตใช้สถานที่เข้ามาก่อนแต่การเข้ามาของกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ได้มีการขออนุญาตเป็นแต่เพียงทราบข่าวจากการประกาศผ่านสื่อต่างๆว่ากลุ่มผู้ชุมนุม จะเข้ามาอย่างในพื้นที่สนามหลวงจึงถือเป็นการรับทราบแบบอย่างไม่เป็นทางการหลังจากนี้จะถือเป็นขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะต้องมีการสืบสวนคดีต่อไปในส่วนของกรมศิลปากรได้แจ้งความในกรณีการกระทำใดๆในพื้นที่สนามหลวงเท่านั้นยกเว้นกรณีที่เมื่อทางตำรวจขอความเห็นเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับกรมศิลปากรแต่ก็จะทำงานร่วมกันกับกทม.และตำรวจซึ่งในภาพรวมเรายังไม่ได้ชี้ว่าใครเข้าไปทำอะไรอย่างไรได้ชัดเจนจึงขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะเข้าไปดูว่าผู้ที่กระทำการละเมิดที่ว่านั้นมีใครบ้าง ให้เป็นเรื่องของการสืบสวนสอบสวน และแน่นอนค่ะหมุดคณะราษฎร จุดเริ่มปฏิวัติสยาม สัญลักษณ์ประชาธิปไตยถูกบั่นทอน ขาดหาย และจริงแท้แน่นอนค่ะเป็นไปตามคาดผ่านไปเพียง1วัน หมุดคณะราษฎรหมุดที่2เวลายามรุ่ง วันที่ 20 กันยายนของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม มีอันต้องถูกรื้อนำออกไปจากกลางท้องสนามหลวง หมุดนี้ไม่ได้หายไปไหนเพราะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำการรื้อถอดหมุดออกไป และเตรียมดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้องตามพรบโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พุทธศักราช 2504 ม 32 ข้อหาบุกรุกโบราณสถาน หรือทำให้เสียหาย ทำลาย ทำให้เสื่อมค่า หรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งโบราณสถาน จากการระบุของพลตำรวจตรีปิยะ ตะวิชัยรองผู้บัญชาการ หมุดคณะราษฎรหมุดที่2ทำมาจากทองเหลือง 100% มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 11.6 นิ้ว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมาตรา 116 ของกฎหมายอาญาที่มักนำมาใช้ดำเนินคดีกับประชาชน และหนา 2.563 นิ้ว ตรงกับตัวเลขปี 2563 บนหมุดมีลวดลายเป็นรูปชู 3 นิ้วเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ในประวัติศาสตร์ไทยเคยมีหมุดคณะราษฎรมาแล้ว เมื่อพระยาพหลพลพยุหเสนา ขัวหน้าคณะราษฎรก่อนการปฏิวัติสยามได้สำเร็จและประกาศคณะราษฎร เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าฝั่งสนามเสือป่า และ 4 ปีต่อมาเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2479 ได้ทำพิธีฝังหมุดหรือหมุดก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญ ระบุตำแหน่งที่เคยประกาศแถลงการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และบนหมุดมีข้อความว่า 24 มิถุนายน 2475 เวลายามรุ่งณที่นี้ คณะราษฎรได้ก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญเพื่อความเจริญของชาติ หมุดคณะราษฎรเคยหายไปเมื่อปี 2503 สมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ และเมื่อจอมพลสฤษดิ์ถึงแก่อสัญกรรม จึงมีการนำกลับมาปักไว้ที่จุดเดิมในสมัยรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจร และต่อมาหมุดคณะราษฎรหายไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อวันที่ 14 เมษายน ปี 2560 พร้อมกับหมุดใหม่หรือหมุดหน้าซ้ายและข้อความใหม่แทนที่ การหายไปของหมุดคณะราษฎร สัญลักษณ์ของประชาธิปไตย หรือความปรองดองที่เกิดขึ้นในยุคนั้นนำไปสู่การถกเถียงระหว่างนักโบราณคดีด้วยกัน ถึงการนิยามหมุดคณะราษฎรเป็นโบราณวัตถุหรือไม่ โดยฝั่งนักโบราณคดีบางคนระบุเป็นโบราณวัตถุ ในขณะที่กรมศิลปากรอ้างถึงพรบโบราณสถานปี 2535 ระบุหมุดคณะราษฎรเป็นเพียงเครื่องหมายระบุตำแหน่งที่เคยประกาศแถลงการไม่ใช่โบราณวัตถุ ซึ่งทางด้านอาจารย์สิริพจน์เหล่ามานะเจริญนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์ในฐานะที่ผูกพันอยู่กับแวดวงโบราณคดีระบุถึงคำนิยามระหว่างหมุดคณะราษฎรสมัยพระยาพหลพลพยุหเสนาและหมุดที่สองของกลุ่มชุมนุมว่าเป็นสัญลักษณ์ในยุคสมัยที่มีนิยามแตกต่างกันโดยหมุดคณะราษฎรดั้งเดิมถือเป็นที่ระลึกของจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงการปกครองในไทยแต่หมุดในปัจจุบันของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมไปไกลกว่านั้นเป็นความหมายของประชาธิปไตยจากคณะราษฎรที่เป็นจุดเริ่มของประชาธิปไตย พร้อมยืนยันหมุดคณะราษฎรเป็นโบราณวัตถุแม้บางประเทศกำหนดสิ่งที่จะเป็นโบราณวัตถุนั้นต้องมีอายุเกิน 50 ปีหรือบางประเทศกำหนดต้องเกิน 100 ปี แต่ไม่ควรสนใจในเรื่องของอายุของสิ่งของนั้นๆเป็นเรื่องของคุณค่าในแง่ความสำคัญในทางประวัติศาสตร์มากกว่าเนื่องจากหมุดคณะราษฎรเป็นเหตุการณ์ที่ประเทศไทยเปลี่ยนจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบบประชาธิปไตยจึงควรเป็นโบราณวัตถุ ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุและตอนที่หมุดคณะราษฎรได้หายไปทางกรมศิลปากรอ้างว่าไม่ใช่โบราณวัตถุทั้งที่ความจริงเป็นสิ่งของที่สำคัญแต่เข้าใจได้ว่ากรมศิลปากรจะขึ้นทะเบียนเฉพาะวัดวาอารามเป็นโบราณวัตถุและการหายไปของหมุดคณะราษฎรเป็นความพยายามจะลบประวัติศาสตร์และมีหมุดหน้าไซมาแทนเพราะเป็นเรื่องของความเชื่อ